สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีกาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ สำหรับลาลีกาฤดูกาลนี้ครับ ทีมที่ร้อนแรงที่สุดนะครับในช่วงออกสตาร์ท5เกมแรกเนี่ยคงจะไม่มีใครเกินหน้าเกินตาบาร์เซโลน่าไปได้นะครับชนะ5นัดรวดแถมฟุตบอลยังดูสนุกขึ้นซะด้วยครับ อะไรคือเคล็ดลับของทีมชุดนี้ครับ ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมมองว่าอันดับแรกเลยก็คือฮันซี่ ฟลิค การมาของฮันซี่ ฟลิคมีผลอย่างมากเริ่มต้นที่ฟลิคถึงแม้ว่าจะเป็นกุนซือระดับโลกแต่เขาไม่ได้มาแบบหวือหวาไม่ได้มาแบบอลังการอะไรครับมาแบบเงียบๆก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไปให้สัมภาษณ์ก็จริงนะครับแต่ให้สัมภาษณ์ตามเนื้อผ้าไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดศูนย์กลางของปัญหาไม่ไปทะเลาะกับสื่อก็เลยทำให้บรรยากาศรอบทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบสงบ และก็โชคดีด้วยละมั้งครับที่ประธานพูดเยอะสื่อก็เลยไปโฟกัสที่ประธาน ทั้งทีมก็เลยโฟกัส กับฟุตบอลของฟลิกได้แบบเต็มๆนี่คือจุดแรกที่ผมมอง จุดที่2ก็คือใน เรื่องของการเปิดรับฟลิกเนี่ยมาพร้อมกับไอเดีย มาพร้อมกับวิธีการที่เขาอยากจะใส่ลงไปในทีมชุดนี้ของบาร์เซโลนา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พร้อมที่จะเปิดรับ ก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับธรรมชาติของนักฟุตบอลบาร์เซโลนาชอบอะไรไม่ชอบอะไรรวมไปถึงวัฒนธรรมองค์กรของสโมสรด้วยซึ่งการดึงเอาเตียโก้ อัลกันตาร่าเข้ามาร่วมงานนะครับเป็นหนึ่งในทีมสตาฟในช่วง pre-season เนี่ยมันช่วยได้มากเลยครับเตียโก้ช่วยย่อยข้อมูล แล้วก็ส่งให้ฟลิก ขณะเดียวกันก็เป็นตัวรับสารจากฟลิกแล้วก็ส่งต่อให้กับนักฟุตบอล ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยนะครับเข้าอกเข้าใจแล้วก็ สามารถที่จะเชื่อใจเทรนเนอร์ของเขาได้รู้ว่าเทรนเนอร์นั้น พร้อมที่จะรับฟังเขา และเมื่อนักฟุตบอลพร้อมที่จะรับฟังไว้ใจเทรนเนอร์แล้วฟลิกก็ใส่ไอเดียของเขาฟลิกใส่ไอเดียระบบ 4-2-3-1 ลงไปให้กับทีม ซึ่งเป็นระบบการเล่นที่ฟลิกประสบความสำเร็จอย่างมากกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องของระบบเรื่องของตัวเลข สิ่งที่ฟลิกเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของการฝึกฝนสมรรถภาพทางร่างกาย กับชาบีเอนันเดสเนี่ย นะครับความแตกต่างก็คือชาบีจะมุ่งเน้นในเรื่องของฟุตบอลครับให้ความสำคัญกับการเล่นฟุตบอลเป็นหลัก นักฟุตบอลจะต้องยืนตำแหน่งตรงไหน passing ยังไงวิธีการเข้าทำเป็นแบบไหน การเล่นเกมรับเป็นแบบไหน นักเตะจะต้องเคลื่อนที่อย่างไร ฟลิกเองก็มองถึงเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ เขาแบ่งสัดส่วนมาที่เรื่องของการฝึกฝนสมรรถภาพทางร่างกาย เป็นการยกระดับ stamina หรือว่าความแข็งแกร่งของร่างกาย เพราะว่าฟุตบอลในแนวทางของฟลิกเนี่ยถ้าไม่แข็งแกร่ง ไม่แข็งแรง ไม่อึด ไม่เร็ว เล่นออกมาแล้วไม่ดีครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับฟลิกจึงค่อนข้างเน้นมาก ในช่วง pre-season ฟลิกเคี่ยวลูกทีมเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่ได้ใส่แท็กติกเยอะแยะเคี่ยวเรื่องของสภาพร่างกาย วันละ2 session เอาหนักๆเลยครับ 7 วันเอา 6 วันเลยครับ ให้พักแค่วันเดียว เพราะเขาต้องการให้นักเตะแข็งแรง แข็งแกร่ง อึดเหนื่อยช้ากว่าเดิม ซึ่งพอมาถึงจุดนี้ครับ ก็เห็นได้ว่าการฝึกฝนนั้นมันตอบโจทย์ครับ บาร์เซโลนามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น ยืนระยะได้ดีขึ้นกว่าเดิม และก็ทำได้ตามแท็กติกของทางด้านฮันซี่ ฟลิก จะเห็นได้ครับในเกมกับจิโรนานักเตะบาร์ซ่าวิ่ง pressing กันอย่างเข้มข้น การประกบตัว การเข้าถึงบอล มีความปราดเปรียว มีความเข้มข้น เป็นผลมาจากการฝึกซ้อมยกระดับเรื่องของ stamina เนี่ยแหละครับ นอกเหนือจากร่างกายที่แข็งแกร่งจะสามารถเล่นได้ตามแท็กติกของฟลิกแล้วเนี่ย ก็ยังส่งผลดีต่อการเล่นฟุตบอลพื้นฐานส่วนตัวด้วย ฟุตบอลพื้นฐานส่วนตัวนั้นหมายถึงเรื่องของการดวลตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิ่งเร็ว เหนื่อยช้า คู่ต่อสู้เก่งแค่ไหนก็ผ่านคุณยากนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการเล่นแบบตัวต่อตัวแล้วเนี่ย ความแข็งแกร่งของร่างกายก็ยังช่วยในเรื่องนี้ด้วยครับ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เวลาที่คุณเหนื่อยคุณหิว กับเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะปกติไม่เหนื่อยไม่หิวเนี่ย ช่วงเวลาไหนครับที่คุณตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่ากัน ก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่เหนื่อยและคุณไม่หิวใช่ไหมครับ และฟุตบอลเป็นเกมแห่งความผิดพลาด การตัดสินใจสำคัญมากครับ ถ้าคุณไม่เหนื่อยหรือคุณเหนื่อยช้ากว่าคู่ต่อสู้ คุณตัดสินใจได้ดีกว่าคู่ต่อสู้แน่ และเมื่อนั้นคุณมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ นี่คือผลดีจากการที่ฟลิกเข้ามายกระดับสมรรถภาพทางร่างกายให้บาร์ซ่านั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการยกระดับสมรรถภาพทางร่างกายหรือ stamina เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้บาร์ซ่าดีขึ้น ก็คือการเซ็นสัญญากับดานี่ โอโม ถึงบอร์ดจะทำได้แย่ยังไงก็ตาม แต่การเซ็นสัญญากับดานี่ โอโม มันพิสูจแล้วว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีนะครับ ไม่เพียงแค่เชื่อมเกมเท่านั้นครับ ดานี่ โอโมยังยิงประตูได้ด้วย เป็นมิดฟิลด์ที่มีสัญชาตญาณกองหน้าอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งหาได้ยากมากนะครับ โอโมเป็นคนที่ไม่ต้องอาศัยจังหวะเยอะแยะครับในการยิงบอล ยิงบอลเร็ว ยิงบอลคม ยิงบอลแม่น ยิงบอลได้ทุกระยะ ยิงบอลฉลาดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ในทีมคุณมีคนทำสกอร์ได้หลายคนอยู่ในทีมเนี่ยนะครับ เมื่อนั้นทีมคุณก็ได้เปรียบเพราะว่าฟุตบอลสุดท้ายแล้วก็ตัดสินกันที่การยิงประตู และโอโมเข้ามาเพิ่มเติมตรงจุดนี้ นอกเหนือจากการเซ็นสัญญากับดานี่โอโมที่ยกระดับบาร์ซ่าแล้วเนี่ยนะครับ การที่ฟลิก ไปให้ความมั่นใจเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกทีมที่เป็นแกนหลัก ในหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็ช่วยให้ทีมนั้นดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับชาบีเนี่ยเหมือนจะมีสูญญากาศกัน เลวี่บ่นอยู่บ่อยๆว่าไม่ค่อยได้รับการ support นะครับในการเล่นเท่าที่ควร แต่ฟลิกรู้จักเลวี่เป็นอย่างดีรู้ว่าจะต้อง วางเลวี่ไว้ตรงตำแหน่งไหน support เขาอย่างไรกับบาเยิร์นมิวนิก เลวี่หันไป เจอทางด้านของแซกกานาบี้หันซ้ายเจอคิงซี่โกมองมองหันหลังกลับมามีโทมัสมุลเลอร์ กับฟลิกในยุคนี้ครับเลวี่หันไปทางขวามีลามินยามาลหันไปทางซ้ายมีลาฟินยา มองกลับหลังมามีดานี่โอโมและวิธีการเล่นค่อนข้างคล้ายคลึงกันครับ support ยกระดับทำให้เลวี่ยิงประตูได้ง่ายขึ้นมีโอกาสมากขึ้นนะครับ นอกจากเลวี่แล้วฟลิกก็ยังมอบความไว้วางใจมอบความมั่นใจให้กับราฟินยาด้วย นอกเหนือจากสภาพร่างกายที่ฟลิกเคี่ยวเน้นแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังให้ความมั่นใจกับราฟินยาด้วยจะเห็นได้เลยครับว่าณเวลานี้ราฟินยาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั้นที่ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเลยครับทั้งปราดเปรียวแข็งแรงรวดเร็วแล้วก็เต็มไปด้วยความมั่นใจในการเล่น นะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ทีมนั้น ดีตามไปด้วย อย่างไรก็ตามครับมันไม่ใช่แค่ฟลิกเท่านั้นนะครับ ท่ามกลางความขาดแคลนในตำแหน่งมิดฟิลด์ ตัว pivot การบาดเจ็บของเฟรงกี้เดยองการบาดเจ็บของปาโบกาบี ลามาเซียมีผลอย่างมากครับ ถึงแม้ว่าฟลิกจะพร้อมเปิดโอกาสให้กับนักเตะดาวรุ่งทุกๆคนก็ตามแต่ถ้าคุณภาพไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ครับแต่คุณภาพของเด็กๆจากลามาเซียมันถึงจริงๆ ตั้งแต่มาร์คเบอร์นาวที่เล่นได้ดีในช่วงออกสตาร์ทแล้วก็ไปบาดเจ็บอย่างน่าเสียดายในเกมกับราโยบาเยกาโน ต่อมาจนถึงมาร์กกาซาโด จะเห็นได้เลยครับว่าบาร์ซ่าท่ามกลางปัญหาเรื่องของเพดานค่าใช้จ่ายพวกเขามีขุมทรัพย์ที่ดีมากๆอย่างลามาเซียคอย support อยู่ในยามขาดแคลนหยิบจับมาใช้งานได้ แล้วก็เปล่งประกายช่วยยกระดับทีมได้นี่คืออีกหนึ่งส่วนที่ support ทำให้บาร์เซโลนาออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงในช่วง 5 นัดแรกของลาลีกา อย่างไรก็ตามครับมุมมองส่วนตัวของผมมองว่า ฟุตบอลในแนวทางของฟลิกเป็นฟุตบอลที่ใช้พละกำลังเยอะมากใช้ร่างกายหนักมากแต่ละเกมนักเตะต้องรีดศักยภาพรีดพลังออกมาจนเรียกได้ว่าแทบจะถึงหยดสุดท้าย ซึ่ง ในระยะยาว long term จะเป็นอย่างไรฟลิกพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาทำให้นักเตะบาร์ซ่าฟิตขึ้นได้แต่ระยะยาวเขาจะทำให้เห็นได้หรือไม่ในการ maintenance ให้นักเตะยืนระยะไปได้ยาวๆจนจบฤดูกาล นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่เราจะต้องจับตามองกันต่อไป